ครับ สวัสดีครับ อู่ใจโต้รดีครับ อีกหนึ่งคลิปครับ EP 1นะครับ ซันยองครับ มาจาก อำเภอพระพุทธบาทนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ วิ่งมาหาเราแต่เช้าเลยนะฮะผมยังไม่ทันทานกาแฟเลยครับ วันนี้เป็นวันที่ 23 นะครับ วันเสาร์ที่ 23 มีนาคมนะครับ ปี 2567 ครับ เป็นเวลาเท่านี้ครับ ตอนนี้5โมงกว่านะครับ ลูกค้ามาประมาณสัก8โมงครึ่งนะฮะ นะ มาเช้ามากครับ ก็เป็นรุ่นนี้ครับซันยองนะครับ นะเป็นรถที่อะไหล่หายากพอสมควรนะครับ นะแต่ก็ยังใช้ได้ดีนะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ นะ ซันยองครับ โลโก้นี้นะครับซันยองครับ เหมือนปีกนกหน้าโค้งขึ้นนะ เดี๋ยวเราดูกันครับ อาการน้ำรั่ว leak ครับ นะไม่อาการไม่ใช่ น้ำซึมนะครับ ระบบ coolant ครับ นะรั่วแบบ รั่วอย่างหนักครับ นะลูกค้าก็วิ่งมา 17 โลนะครับ เพื่อประคองรถมาให้เรานะ อันตรายมากครับ ไม่ได้ขึ้นรถสไลด์ด้วยนะฮะเพราะรั่วเยอะครับ แต่ความร้อนยังไม่คงขึ้นสูงนะครับนะท่านก็ดูเกไว้ตลอด รถคันนี้เป็นรถของคุณหมอนะครับนายแพทย์ นะอยู่ที่พระพุทธบาทนะครับ อยู่โรงพยาบาลนะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการ maintenance ทั้งระบบ นะครับ เบื้องต้นลูกค้ายืนอยู่พร้อมกันนะครับ เราหาปัญหานะครับ จุดที่น้ำรั่วคือตัวนี้ครับ ใต้ออยเครื่องครับ นะเมื่อเรา test อัด อากาศเข้าไปนะครับ น้ำไหลเป็นจำนวนมากครับนะลงที่พื้นล่างนะฮะแบบนี้ครับ นี่ครับที่ท่านเห็นนะฮะ น้ำเต็มถาดเลยครับ เป็นรอยเย็นสีเขียวนะครับผม โอเคนะครับ ลูกค้าก็นั่งรอนะครับ ดูปัญหาเราก็จึงถอดท่อออกมาให้เขาท่านดูนะ พบว่าเจอรอยฉีกตรงนี้ครับนี่ฮะ นี่ครับ แตกออกจากกันนะฮะนี่ฮะ ผมบีบไปดูครับโบเลยฮะท่อนี้อยู่ด้านในนะครับ เนี่ยโบนะฮะ นี่ฮะออกช่องนี้เลยครับ นะ แล้วท่อที่เราดึงออกมานะครับ ทุกท่อนนะครับนะรวมนู่นนะเดือยที่โผล่มาจากออยเครื่องนะครับผุหมดเลยครับทะลุหมดเลยครับ นี่เหมือนกันครับ ทองเหลืองนะที่ออกมาจากตู้ฮีเตอร์นะผุหมดเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมแหว่งหมดเลยครับรูทะลุหมดเลยครับ นะต้องยกทั้งระบบเลยครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้น่าจะใช้น้ำเปล่ามานะครับ นะ ทำให้เนี่ยระบบมีสนิมมากนะครับ มีตะกันตะกอนนะก่อตัว จุดไหนที่เป็นท่อเหล็ก นะครับ จุดไหนที่เป็นท่อยาง จุดไหนที่เป็นพลาสติก มันก็จะผุหมดครับนี่ฮะท่อหม้อน้ำบน เห็นไหมปูดเป็นลูกโป่งนะเนี่ยจะรั่วแล้วเนี่ย เนี่ยครับป่องนะเนี่ยฮะ อูมนะฮะ หม้อน้ำก็มีรอยน้ำเขียวรั่วนะครับ ซึมนะ ก็เดี๋ยวยกหม้อน้ำไปด้วยเลยครับ ชุดหม้อน้ำชุดวาล์วน้ำครับคอห่าน นะครับนะพวกคอห่านแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราตรวจสอบอีกทีฮะว่ามันจะผุในไหม นะสั่งยกระบบครับยกทุกท่อนนะครับของหม้อน้ำนะระบบน้ำ แล้วก็พ่วงท้ายไปด้วยวาล์วน้ำแล้วก็หม้อน้ำหนึ่งลูกนะเพื่อกำจัดปัญหาครับ เพราะว่าท่านบอกว่าท่านจะใช้อีกประมาณ 4-5 ปีนะสักพักใหญ่ๆแหละครับ ก็เอาไว้เดินทางครับขึ้นลงกรุงเทพนะครับ นะแล้วก็ทางไกลบ้างนะครับ นะก็ท่านมีรถ2คันนะเห็นบอกนะ อีกคันหนึ่งเก่าแล้วไม่ค่อยได้ใช้ครับส่วนมากจะน่าจะใช้คันนี้เป็นหลักนะฮะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราดูแลกันไปนะครับ นะ ก็เป็น EP 1นะครับอู่แจออโต้ลพบุรีครับฝากไว้ด้วยครับ ฝากช่วยตามด้วยนะครับแต่ละ EP นะครับเป็นความรู้นะครับ เดี๋ยวเรา เดินหน้าไป ถึงไหนนะครับเราจะมาแจ้งให้ท่านทราบนะครับเราจะรู้ไปพร้อมกันครับกับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ นำความลับเชิงลึกนะครับและการ maintenance ซ่อมในแต่ละคันมาบอกนะครับเพราะนั้น ในคลิปนี้นะฮะก็หวังว่าท่านคงจะ ได้ความรู้นะครับนะว่ารถมาน้ำรั่ว แล้วช่างหาปัญหาเจอภายใน20นาทีนะครับแล้วก็เจรจาลูกค้า ลูกค้าก็ยืนอยู่กับเรา นะแล้วก็คุยเรื่องอะไรกันชัดเจน แล้วก็มีทางเลือกให้ เราจะแก้ไขตอนนี้ใส่ท่อไปให้เลยก็ได้เราแจ้งแล้วนะลูกค้าจะไปโคราช เราบอก เราก็ทำให้ได้นะครับแล้วก็สั่งอะไรรอนัดมาใส่วันหลัง แต่ลูกค้าบอกว่า เขายินดีจะจอดนะครับเพราะว่าเขากลัวเครื่องพัง นะเขาก็จะให้ช่างดำเนินการไปเลยนะครับ เราก็ โอเคตามนั้นนะฮะในเมื่อมันเป็นความประสงค์ของลูกค้านะ เราก็ ต้องทำตามนะฮะเพราะว่าเขา มาให้เราดูแลนะครับ นะเขามาอุดหนุนเราครับเขาเชื่อถือเราพูดง่ายๆนะฮะ มี ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ แนะนำมาให้หาผมนะครับนะเขาจึงมาแต่เช้าเลยครับโอเคนะครับเป็นความรู้เบื้องต้นเล็กๆน้อยๆฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหากท่านเห็นคลิปว่าคลิปนี้มีประโยชน์ นะแล้วก็ วันข้างหน้า นะครับท่านอาจจะได้นำประโยชน์ที่ผมนำเสนอในแต่ละคันในแต่ละคลิปนะครับไปใช้นะให้เกิดประโยชน์ นะครับฝากกดแชร์นะครับขอความกรุณาครับ อู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ